สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้มันแตกต่างจาก bdaman ทั่วไปยังไงนะครับ bdaman ตัวนี้นะครับมันมีความแตกต่างตั้งแต่ตัวการดีไซน์ตัวนี้แล้วนะครับผมซึ่งตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับตัวพระเอกที่มันเป็นแบบทำของเล่นออกแบบมาทั่วๆไปนะฮะที่มันจะ มาถึงร่างหนึ่งเลยเนี่ยก็จะมี ไอหมวกที่มันออกเป็นสีขาวๆแล้วก็เขาเหลืองๆนะครับแต่ตัวนี้คือมันจะเป็นหมวกสีฟ้าอย่างนี้เลยนะครับถ้าใครดูในแอนิเมชันก็จะเข้าใจว่ามันคือร่างอะไรนะครับเป็นร่าง before after หรืออะไรยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวยังไงก็ต้องให้ทุกท่านไปตามดูกันเองนะครับว่าตัวนี้เป็นใครนะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับมันก็จะมี bdaman มาให้2ตัวนะครับซึ่งจะเป็นตัวยานของฝั่งตัวร้ายนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว หุ่นของฝั่งทางฝั่งพระเอกนะครับซึ่งตัวนี้มันจะมีของเล่น มาแค่แบบเดียวเท่านั้นนะครับจะไม่มีแบบประกอบมาแยกต่างหากนะครับหุ่นตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นเฉพาะของมันเลยนะฮะ มันจะแบบไม่มี ทำมาเหมือนนะฮะ เห็นไหม มันจะออกทรงนี้นะครับผมเข้าใจว่ามันก็ เอามาจากไอตัวที่มันเป็น ตัวแมงป่องนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้มันทำออกมาเป็นแบบเหมือนรถอะ เห็นไหมฮะ ซึ่งมันจะดูค่อนข้างจะแตกต่างนะครับผม ซึ่งในกล่องนี้เขาก็จะมัดมาแบบนี้นะครับผม ข้างหน้าก็จะเห็นแบบนี้นะฮะ ข้างล่างตรงตูดกล่องนะครับเขาก็จะมี บอกว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวร้ายก็จะเป็นเป้ากระดาษหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรถให้ตัวร้ายนั่งนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวพระเอกวิธีการเล่นก็จะตามกล่องฝาบนเนี่ยนะฮะก็คือตัวนี้มันจะเป็น laser point แบบเหมือนรีโมททีวีนี่แหละ ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็แบบเล็งให้มันถูกเป้ากับตัวนี้นะครับแล้วก็กดคันด้านหลังนะครับก็จะมีเลเซอร์ยิงพอยิงตรงกันปุ๊บตัวร้ายก็จะเด้งออกนั่นเองนะครับผมแล้วก็เขาจะมี movement ของเขาอยู่นะครับซึ่ง movement เขามันจะช่วยในการหลบหลีกทำให้เรายิงไม่โดนอะไรอย่างนี้นะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นรายละเอียดนะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเขาสามารถถอดแยกออกมาจากลำกล้องนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี3 speed นะครับมี2 3 3 2 1หมุน speed ปรับ speed ไปน่าจะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ pattern ตามนี้ไม่ใช่ speed หรอก pattern นี่เห็นไหมครับวนไปทางขวาวนไปทางซ้ายแล้วก็แบบฟรีสไตล์นะครับ3นี้น่าจะเป็นในเรื่องของความยากง่ายมากกว่านะครับก็จะน่าจะเป็นมีระบบของ แสงสีเสียงนะครับอันนี้คือเราคุยกันเรื่องของหน้ากล่อง เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าข้างในมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้แกะกล่องอะไรเลยนะแล้วก็ ทำคลิปมาเปิด ดูด้วยกันเลยนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ เอาละเดี๋ยว กล่องมันแน่นมากๆอ้าย โอ้ย มันแน่นอะแน่นแน่น แน่นจังโว้ย อุ้ย กลัวขาดครับท่านผู้ชมขาดแล้วครับอ้าฮะ แกะฝั่งนี้ก็ได้วะ ยิ่งระวังยิ่งขาด ทำไมมันยากเย็นจังนะนี่ มันแน่นมากเลยครับโอ้โหย ตรงปีกกล่องนะครับก็จะมี รายละเอียด detail นะครับเป็น Data File นะครับ นี่ เป็น Data File แบบนี้นะครับ ข้างนอกผมชอบมากๆเลยแสดงว่าฝั่งนี้มันก็ต้องมีเด้ ใช่ไหม เดี๋ยว นั่นมันขาดไปแล้วไง ทุกคนเห็นไหม คือแม่งงับกันอยู่ตรงนี้เว้ย แล้วมันก็เอาไม่ออก เอาขาดไปเลยไหมอะ เพื่อ ทุกคนได้เห็นกัน นะครับ โอ้โหแน่นมาก ไม่มี เอาละ เอาละเอาละเอาละมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทำการเปิดนะครับ เปิดให้ดูเลยว่าข้างในเป็นยังไง อืด นี่หมดแล้วนะบอแบนะ นี่ข้างในก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเองนะครับ นี่ฟิกมาเป็นฉากอย่างนี้เลยนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะมีการผูกลวดยึดไว้ นะครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็นหมุดอะไรไม่รู้อ่ะ มีลูกแก้วแถมให้3ลูกนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับแล้วก็มีตัวร้ายมาให้ด้วยนะครับมีสติกเกอร์ เราแกะดูกันก่อนเลยนะครับในส่วนของ คู่มือใบประกอบนะครับ คู่มือใบประกอบตัวนี้ ไหนวะ คู่มือใบประกอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ๋อไม่ใช่ลูกแก้วเป็นไอ้นี่เป็นเหมือนไอ้ขาเสียบ นะครับแล้วก็ นี่โอ้โหสติกเกอร์แปะเพียบเลยครับ แล้วก็จะมีใส่ถ่านกี่ก้อนเนี่ย1 2นะครับ ใส่ถ่านตรงนี้3 4ใส่ถ่าน4ก้อนนะฮะ อุ้ยมีปรับเลเซอร์ด้วย แล้วก็จะมีเปิดปิดนะครับมีสลักขา วิธีการ control นะครับ โอ้เล่นได้ต้อง4วิธีเนี่ยมันอยู่ที่การจับสลักขาด้วยไง มีแสง เหมือนจะมีเสียงด้วยครับ ผมว่ามันมีเสียงด้วยแหละ เอาละคู่มือก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ตัวเป้าก็จะเป็นกระดาษแข็ง นะครับ กระดาษแข็งมีตัดรอยปะนะครับ สีสวยมากเลยเห็นไหม นะครับแล้วก็จะมาในส่วนของ อันนี้อะไรไม่รู้น่าจะเป็นใบแจ้งเตือนวิธีระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ อันนี้หมดแล้ว สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ของเขามันจะออกมาแบบ เป็นเหมือนสติกเกอร์ bdaman ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งคาดว่าผมอาจจะต้องกาวอีกแล้วเนี่ย นะโอเค ข้ามไปมาในส่วนของอันนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับก็ จะเป็นไอตัวฐานที่เขาใช้ ติดกับ ไอตัวเป้านั่นนะฮะ โอ้ยแกะยากว่ะ แป๊บหนึ่ง โอเคหลุดแล้ว ตัวฐานเป้านะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ไว้หนีบกับกระดาษไง ไหนๆเราก็แกะแล้วนะครับ แล้วก็ แกะออกมาเลยนะ เขา แน่นมาก โอ้ยปวดหลัง <laughs> แน่นมากๆครับ คือมันทำกระดาษมาไม่ขาดผมควรตัดดีไหม เอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอเค เราได้กรรไกรมาแล้วครับ ผมก็ ตัดเลยดีกว่า นะครับ ทำรอยป่ามาไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจเท่าไหร่ คือเขาทำรอยป่ามาแบบ มันไม่ขาดอะพอมันไม่ขาดเนี่ย มันก็ทำให้แบบกระดาษเราเสียหายได้เวลาเราดึง เนี่ยเห็นไหม คือเขากัดมาไม่ลึกครับ เนี่ย พอเขากัดมาไม่ลึกเนี่ยครับ เวลาเราจะดึงให้มันออกมาตามรูปเนี่ย มันไม่สามารถไง เพราะว่า กระดาษมันยังไม่ขาดออกจากกันนะครับ มันเป็นเหมือนแบบ มันยังไม่แผลมันยังไม่ลึกพอ นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองดึงดูนะครับ ไม่ออกครับ <laughs> โอ้ ถ้าแบบนี้ ไม่ต้องทำมาเป็นรอยปากก็ได้ ปริ้นมาเป็นเส้นเลยก็ได้ กูตัดเอง มีหน้าล่ะ พวกนี้ไม่ค่อยเห็นมือสองเท่าไหร่ เพราะว่า ผมว่ามันขาดหมดนะ นี่ อันนี้ถ้าใช้กรรไกรตัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเสียบมาแบบนี้ นี่ก็จะตั้งได้ เห็นไหม เห็นไหมครับ มันก็จะตั้งได้ โอ้รุ่นนี้มาแบบ ไม่โอเคนะ ยังไม่โอเคนะ ทาคาร่านะ งานหยาบมากเลยคุณ จะบอกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ รุ่นก่อนภาควิกตอรี่เนี่ย งานเขายังทำดีกว่านี้เลยนะ เราจะไม่ว่าถึงเรื่องว่าเพราะว่าเขาผลิตที่จีนหรือเปล่าหรืออะไร มันอยู่ที่ บริษัทเขา นะครับ ออกแบบแล้วก็คุมกันยังไงนะฮะ จริงๆทำเด็กขายเด็กเนี่ยมันต้องเอาประกอบง่ายดิใช่ไหม เอาประกอบง่ายไม่ต้องระวังเยอะ ก็สมบูรณ์ นะ เด็กมันจะได้เล่นง่ายนะครับ ไม่ใช่ต้องมาแบบ แกะยากนั่งเก็บอะไรอย่างนี้ บอกเลยว่าดึงธรรมดาเนี่ย กระดาษเนี่ย มันมีสิทธิ์ขาดสูงมากครับ ขนาดผมใช้กรรไกรตัดเนี่ย ยังเข้าเนื้อบางตัวเลย บางจุดนะฮะ เห็นไหม คุณได้ยินเสียงไหม คือมันกระดาษมันแบบเนื้อมันไม่ขาดออกจากกันไง มันก็ยากมากที่จะดึงขาดได้เห็นไหม แล้วแถมสวมมันก็ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอาละเราจะเอามันลงก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูส่วนของ ตัวกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย เวลาผูกนี่นึกถึงงานพวก งานของพวก Transformer เลย นะครับ เพราะว่าเขาก็จะผูกติดแบบนี้แหละ นะ ซึ่งงานนี้มันการผูกแบบนี้มันโอเคไหมมันก็โอเคนะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบค่อนข้างจะ safety เลยทีเดียวนะฮะ ดีดีฮะ ผูกแบบนี้ดี แต่เวลาแบบเล่นเสร็จปุ๊บใช่ปะจะเก็บคือแบบนรกแล้ว <laughs> กูจะเก็บยังไงให้มันเหมือนเดิมมะเนี่ย ส่วนใหญ่แกะออกมาตรงเนี้ยโอ้ยกว่าจะแกะได้แม่งก็ลำบากใช่ปะ แล้วต้องมานั่งเก็บให้แม่งเหมือนเดิมอีกอะโหอันนี้ลำบากมาก อันนี้ตัวครับ เอาตัวไปก่อน นี่ ตัวก็จะประมาณนี้ อันนี้เขา ผูกตัว ไว้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นงานลงสีผสมกับสติกเกอร์นะครับ นี้น่าจะเป็น รางถ่านตามที่คู่มือระบุไว้นะครับ แกะไงวะ อ้าว อ๋อ โดน ดันลง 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 ดังเป๊ะเลย นี่ ข้างในก็จะมีฐานแบบนี้นะครับ ซูม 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 ไม่เห็นหรอก <laughs> นี่ อย่างนี้นะครับ ใส่เสร็จก็ดันอย่างนี้ ยิงกดตัวนี้นะครับ เท้าขยับได้ไหม เท้าค่อนข้างน่าจะฟิก แขนขยับได้ครับ แขนขยับได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกมาได้ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะถอดออกมาเล่นกับ ตัวปกติได้นะครับ นี่ ข้างบนก็ถอดได้เหมือนกัน สนุกแล้ว แต่ในคลิปนี้เราจะไม่เล่นอะไรแบบนอกเกมนอกกล่องนะครับ เพราะว่า มันจะเสียเวลามากไปนี่ 15 นาทียังไม่ทำอะไรเลยนะครับ แขนหลุดมาแล้ว นี่ ออกมาอย่างนี้ นี่ หมด นะครับ ตัวนี้ก็จะล็อก มันจะมีขาล็อกไว้ตรงนี้ นะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ก็ จะมี ให้เราแบบขาย่างอยู่ นะครับซึ่งผมจะไม่เล่นมากแล้วกันเพราะว่าตัวที่แล้วผมเล่นตัวนี้แม่งค้างครับค้างแล้วงานเข้าเลยฮะ ค้างแล้วงานเข้าเลยฮะเล่นไม่ได้ฮะ อันนี้พลาสติก อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ใช้รัดแขนนะครับ โอ้ย มัน แกะยากอ่ะ คือมัดทั้งที มัด สั้นอ่ะ มัดสั้นอ่ะ แล้วก็มัดในมุมที่แม่งแบบ หมุนออกยากด้วย นะครับ เฮ้ยมึงอย่าลืมสิว่ามึงขายเด็กนะเว้ย เนี่ย อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ แขนก็ <laughs> นี่ครับอย่างที่เห็นนะครับ ของเล่นล็อตนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า เนี่ยอันนี้แขนหักมาเลยครับ เห็นไหมอันนี้ของใหม่ในกล่องนะเนี่ยแขนหัก หักมาในกล่อง ไม่เป็นไรเราไม่ได้เล่นอะไรแต่เรากาวไว้นะครับ นี่แขนจะปิดประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถขยับได้เห็นไหม อันนี้สดๆเลยนะเราเพิ่งแกะกัน แขนหัก นะครับ เดี๋ยวเรากาวได้ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้เล่นอะไรรุนแรงนะครับ ตรงนี้ก็ มีสลัก อะไรไม่รู้ อ่ะสลักอันนี้ใส่ปุ๊บ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ อุ้ย แล้วมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งนะครับ แล้วมันจะโดนอะไรก็ไม่รู้นะครับ โดนยิงปุ๊บไอ้นี่ก็จะเด้งออกนะครับ ตรงนี้ก็จะมี off กับ on นะครับ หมุนเข้าหมุนออก อันนี้ก็จะมี speed นะครับ1 2 3ประมาณนี้ นะครับ ข้างล่างตรงนี้น่าจะเป็นรังถ่านแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปซ่อมแขนมันก่อนนะครับ หลังจากที่เราซ่อมแขนนะครับ ติดสติ๊กเกอร์นะครับ ใส่ถ่านครับ และเราจะมารีวิวกันต่อนะครับ โอเค เอาละครับ ผมก็ทำการติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาดูตัวร้ายกันก่อนเลยละกันนะครับ พอติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้ว ต่อแขนเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีสภาพแบบนี้ นี่ เห็นไหมครับ สวยมากๆ นี่ เห็นไหม การซ่อมของผมเนี่ย แขนเนี่ยสามารถขยับได้นิดหน่อยนะครับ <laughs> นะครับ นี่ จะมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ วางไว้ แล้วก็ ตัวพระเอกเรานะครับ นี่ ตัวนี้ติดสติกเกอร์โคตรเยอะนะครับ นี่ สวยมากๆนะครับ เห็นไหม นี่ก็จะมาปรับได้ด้วยไหมครับ แต่เราจะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้เวลายิงก็จะมีไฟขึ้นด้วยนะ เห็นไหม โคตรเท่ แต่ไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่าพอเป็นตัวเนี้ย มันก็จะมีเสียงครับเวลาเราเปิด <laughs> เฮ้ย เด้งอะไรตอนนี้ เวลาเราปรับ speed ก็จะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ด ไม่ได้ปรับ speed ปรับเลเวล อ่ะ แล้วเวลาจะเล่นแล้วก็กดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ปิด มันก็จะขึ้น นี่ คือมันจะขึ้นเพื่อ นะครับเวลาเราจะเล่นก็กดปึ๊บ แล้วค่อยกดนี่ลง โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นเอาละเรามาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอเขาหมุนกลับมา โอ้วิ่งอาละวาดใหญ่เลยฮะ <laughs> โอ้เชี่ย โคตรสมจริงอ่ะแขนขาดด้วย <laughs> โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอเล่นไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเกิดเอฟเฟกต์ระเบิดตุ้มหม้อตุ้มหม้อตุ้มหม้อกระเด็นออกไปเลยนะครับ แล้วเครื่องก็จะหยุดทำงานถ้าจะเล่นใหม่ก็แค่กดตรงนี้ใหม่ มันก็จะรันใหม่ ก็จะเป็นประมาณนี้ วิธีการเล่น แต่ว่าของผมอ่ะมันอาจจะเป็นผลพลอยได้ก็ได้ผมควรจะหักแขนอีกข้างหนึ่งใช่ไหม <laughs> พอตุ้มหม้อหายหมดเลยเห็นไหมอันนี้ผมไม่ได้ใช้กาว เราใช้แกนเป็น cotton bud ใช้แกน cotton bud เสียบเข้าไปให้มันอยู่นะฮะพอมันระเบิดตุ้มหม้อแขนก็หลุดด้วยไงเจ๋งใช่ไหมล่ะ <laughs> มันก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ